การรับบุตรบุญธรรมนะคะวันนี้ทนายมนแล้วก็ทนายโจจะมาไขข้อข้องใจนะคะ
ครับ
การรับบุตรบุญธรรมผู้ที่จะรับบุตรบุญธรรมต้องอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี
ครับ
และผู้ที่จะมาเป็นบุตรบุญธรรมจะต้องอายุห่างกันสัก
อ่า สิบห้า ปีนะครับกับตัวบุตรบุญธรรมนะครับ
นะอันนี้คือ อันนี้คือข้อกฎหมายค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยนะคะสามารถจะเป็นบุตรบุญธรรมได้แค่ครอบครัวเดียวนะคะ
ครับ
ไม่สามารถ
ถ้าสมมติว่าตัวบุตรบุญธรรมเองจะเป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นเนี่ยก็ก็รับกรณีแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
อืม ไม่ได้ และที่น่าสนใจมากกว่านั้นค่ะคนที่เป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะคะที่จะรับเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะคะนอกจากห่างกันสิบห้าปีแล้วเนี่ยเด็กๆอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ย
อืม ครับ
พ่อแม่ต้องให้ความยินยอม
ยินยอมซะก่อน แต่ถ้าสมมุติตัวเด็กคนนั้นนะครับมีอายุมากกว่า
อืม
สิบห้า ปีไปแล้วตัวเด็กคนนั้นเนี่ยการที่จะเป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นเนี่ยตัวเองเนี่ยนะครับต้องมีความยินยอมด้วย
อืม
ไม่ใช่ตัวผู้รับบุตรบุญธรรมเองจะขอใครมาเป็นบุตรบุญธรรมไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
ตัวเขาต้องมีความยินยอม
และ สุดท้ายท้ายสุดค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดการเป็นบุตรบุญธรรมนั้นคุณไปเป็นบุตรบุญธรรมของใครได้แค่ครอบครัวเดียวและในทางกลับกันไม่เสียสิทธิ์ในการรับมรดกหรือเป็นทายาทในครอบครัวเดิมของคุณนั่นคือคุณเป็นทายาททั้งครอบครัวเก่าและครอบครัวใหม่
ครับ ครับ
จะเป็นบุตรบุญธรรมของใครหรือจะรับของใครดูข้อกฎหมายให้ดีนะคะจากรายการ
ยามบ่ายกับทนายประชาชนครับ
ยามบ่ายกับทนายประชาชนค่ะ